สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย ก็พ่อเสถียรคนกทมนะครับเลขสูตรคำนวณ บนอย่างเดียว เพื่อให้มาแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกหกนะครับ สีได้ยังไงนั่นก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้จะได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณ พ่อเสถียรกรุงเทพนะคะเพิ่นให้เลขติดบนนะคะเลขติดบนบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แบบใดเดี๋ยวนนทิยาจะให้ยอดหลังเบิ้งงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกหกเพิ่นให้เลขติดบนมีสามกับสี่นะคะ บนอย่างเดียวแต่ว่าเลขสี่กลับไปลงล่างนะคะเลขข้างล่างออกหนึ่งสี่นะคะข้างบนออกเก้าเก้าศูนย์เพิ่นบอกว่าข้างล่างนี้ดับศูนย์ดับศูนย์ล่างนะคะ ศูนย์กับบ่มีนะคะเลขออกหนึ่งสี่ล่าง เลขข้างบนออกเก้าเก้าศูนย์แต่ว่าหลักร้อยพอเราหายหลักร้อยเจ็ดบ่ถูกนะคะเลขออกเก้าเก้าศูนย์นะคะเก้าหลักร้อยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้พอเราก็หายมาแล้วนะคะหายมาแล้วแล้วเลขดับรางหายมาตัวเดียวคือเก่านะคะจะเป็นตัวใดจะหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเสถียรกรุงเทพนะคะงวดวันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกหกนะคะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
จ้า
พ่อหนูโทรมารบกวนพ่อบอ
บอบอบอนุ่นแค่พ่อว่าจะโทรไปอยู่ จริงๆพ่อไม่ได้โทรไปเพราะว่าพ่อเขาโรงพยาบาล
เอ้าพ่อเป็นยังค่ะ
เป็นโรคหัวใจ ใจมันเต้นนะลูก
อ๋อ อืมอืม
ใจมันเต้นมันเต้นเร็วพ่อก็เลยไม่ได้โทรไป
ตอนตอนนี้อยู่บ้านหรืออยู่โรงพยาบาล
อยู่บ้านอยู่บ้านลูกกลับมาแล้ว
ดี ดีขึ้นแล้วมันบ่พ่อ
ครับ จ้าจ้า
อ้าวให้พ่อหายเร็วๆเด้อค่ะ
พ่อ ไม่ได้โทรไป จ้าขอบคุณหลายๆสามกับสี่ตัวเก้าลูก
เอาสาม
เพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดวันนี้มันต้องเข้าแน่นอน
สามกับสี่
จ้า
เน้นตัวได้พ่อ
พอวันนี้หรอก
อืมบ่เน้นบ่เน้น เลขนี้เป็นบนอย่างเดียววะค่ะ
จ้าจ้าลูก
บนอย่างเดียว
ทับหนึ่งข้างล่างเด้อ
ฮะ
ทับหนึ่งข้างล่าง
เดี๋ยวค่ะบนอย่างเดียว เลขดับ
หนึ่งข้างล่างลูก
ดับหนึ่งล่าง
จ้า
กินท่าไหนก็สุดดรีมแบบ Nestle Extreme
สรุปว่างวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกนี่พ่อให้เลขติดบนบนอย่างเดียวนี่มีสามกับสี่
สามกับสี่ลูก
บ่บ่ได้เน้นแม่นบ่ค่ะ
จ้าวันนี้ ข้างล่างทับหนึ่ง
ติดบน ข้างล่างดับหนึ่งตัวเดียว
จ้า
ข้างบนบ่ได้บ่มีเลขดับให้แม่นบ่ค่ะ
บ่ลูกบ่มี
อืมสามกับสี่นี่ให้น้ำหนักเท่ากันแม่นบ่พ่อ
จ้าเท่ากัน
สรุปว่าแนวทางของพ่อเสถียรกรุงเทพงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกเลขติดบนบนอย่างเดียว ให้สามกับสี่เลขดับล่างคือดับหนึ่งล่าง
ค่ะ
ดับหนึ่งล่างนี่ดับหลักสิบหลักหน่วยเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
มันมันคันดับแต่มันบ่มาจากหลักนี่ลูก
อ๋อบ่มาจากหลักอ่าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะหนูบ่รบกวนแล้วขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงหายเร็วๆเด้อค่ะ
ครับ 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 เพราะ ครับเพราะว่าพ่อ ป่วยตั้งแต่วันที่สิบห้าลูกเขา
อื มตอนนี้อยู่กับไผค่ะ
ตอนนี้ อยู่บ้านนะลูกบ่เป็นหยังแล้วใคร
บ่ผู้ใด
ใครแน่แล้ว
ผู้ใดดูแล
ดูแลตัวเองนะลูก
เอาละแม่เด้พ่อ
แม่ก็อยู่คนละห้อง
อ๋ออยู่คนละห้องลูกหลานไปไสเบิด
โอ้ยเขาก็มีครอบครัวเขาไปอยู่กับครอบครัวเขาหมดเลย
อืม
พ่อมีลูกอยู่สามคน
ค่ะ
สองคนอยู่กรุงเทพ ผู้หนึ่งอยู่เชียงใหม่เขามีครอบครัวเขาเบิดแล้วลูก
เอาแล้วพ่อบ่สบายลูกลูกมาหาบ่
เขาโทรมาถามข่าวซื่อๆบ่ได้มาหาดอก
เอา เราไปโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายผู้ใดออกให้
พ่อใช้สามสิบบาทลูก
อ๋อใช้บัตรสามสิบบาท
ครับ
อะไรอยู่บ้านนี่กรุงเทพนี่เป็นบ้านบ้านลูก
บ้านนายลูก
ฮะ
บ้านนาย อยู่กับเพิ่นตั้งแต่น้อยพุ่นแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดพุ่น
ค่ะ
ก็อยู่นำเพิ่น ไอ้พวก บุญนาคอะลูก
อ๋อ พ่อก็อยู่กับเพิ่น ปัจจุบันนี่ก็อยู่นำเพิ่นอยู่กับอยู่แม่ก็อยู่นำกันแม่นบ่
จ้าจ้าแม่
แต่ว่าลูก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 บ่ได้อยู่นำ
แม่นแม่นลูก
อ๋อ บ่สำบายเพิ่นก็บ่มาหาบ่ค่ะ
ครับ เขาอยู่ไกลเขาก็บ่มาลูก
อืม ปัจจุบันพ่ออายุเท่าใดแล้วค่ะ
อายุหน่อยอายุเจ็ดสิบสอง
อืมเจ็ดสิบสอง
เมื่อก่อนนี้พ่อพ่อก็อยู่พุ่นละบ้านเฮาพุ่นละลูกอยู่อำเภอสว่าง
ค่ะ
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็อยู่ อยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ
พ่อพ่อเฮาน่ะแต่บ่ได้บ่ฮู้ดอกว่า
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้พาไปบ้านจักเทื่อฮู้แต่ว่าอยู่เพิ่นว่ามีอยู่บ้านโคกกอง
ก็บ่รู้ว่าจังหวัดใดเอออำเภอใด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าอำเภอใด
เออเพิ่นว่าอยู่ไอ้เนี่ยว่า องค์ศรีบ่
อ๋ออำเภอหนองกรุงศรี
ที่แม่นตะลูกพ่อก็ได้ยินแต่เพิ่นบอกแต่น้อยๆพุ่นดอก
ค่ะค่ะอำเภอหนองกรุงศรีก็
เพิ่นบ่ว่าไปจักเทื่อ
อยู่ใกล้ๆกันที่ว่าชื่อบ้านนี่หนูอาจจะบ่รู้จัก
จ้ะ
เพราะว่าบ้านตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่งเนี่ยมันจะมีหลายหมู่บ้านหนูอาจจะบ่รู้
พ่อก็อยู่อำเภอสว่างพุ่นละ
อ๋อ
อำเภอสว่าง
อืมอืมอืม ถามว่าถามก็บ่รู้เนาะความเป็นมาอ้าวพ่อหนูบ่รบกวนพ่อแล้วค่ะขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงขอให้หายเร็วๆเด้อค่ะ
จ้าขอให้โชคดีเลยจ้า จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเสถียรกรุงเทพนะคะ เพิ่นก็อัธยาศัยดีมากนะคะพ่อแล้วบ่สบายเป็นโรคหัวใจนะคะ เพิ่นก็ให้แนวทางคือเก่านะคะ แนวทางของพ่อเพิ่นให้วิ่งสามกับสี่เลขติดบนนะคะ ติดบนบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างให้วิ่งสามกับสี่ให้น้ำหนักเท่ากันนะคะสำหรับเลขดับล่างดับหนึ่งล่างนะคะ หนึ่งบ่มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยคือบ่มาก็คือบ่มานะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเขาก็มาลุ้นนำกันนะคะ ว่าบนนี่ ระหว่างสี่กับสามตัวใดจะมานะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของพ่อเสถียรกรุงเทพไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทยาได้สรุปเลขของพ่อเสถียร คนกรุงเทพนะครับ เลขสูตรคำนวณนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเสถียรกทม เลขสูตรคำนวณ บนอย่างเดียวให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เพื่อให้วิธีเรียกวิ่ง วิ่งบนอย่างเดียวนะครับ มีสามกับสี่นะครับ สำหรับเลขดับดับข้างล่าง เลขหนึ่งนะครับดับข้างล่าง ดับหลักหน่วยหลักสิบนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ เพิ่นก็ให้มาหน่อยๆนะครับ เป็นเลข บนอย่างเดียวสามกับสี่ ทำเลขดับดัง ล่าง หน่วยสิบนี่ก็หนึ่งตัวเดียวนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ